พี่น้องก็มาถึงคันที่สามพี่น้องเด้ออยู่อำเภอพลนะครับผมขอนแก่นบ้านเฮานะครับ อำเภอพลนะครับบ้านหนองแวงนางเบา น่าจะเป็นคันที่สามแล้วนะครับของหมู่บ้านมาติดคำในจักหน่อยหลังจากเขาติดจากมาจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับคันที่สองคันแรกอยู่ที่อำเภอเชียงชมจังหวัดมหาสารคามนะครับ รอบนะครับอันนี้เป็นคันที่สามนะครับคำในจักหน่อย นะครับ
ว่าสีสมบทก็สิ
นี่ครับเป็นสามสิบหกแรงนะพี่น้องเด้อครับตัวนี้ มันนี่สามคันนะครับ สามคันเลยสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ ติดป่ะจ๊ะ ครับพี่น้องก็จะติดตามชมเด้อครับเด้อหวานจะออกมาเป็นไงที่มืดในจักหน้อยนะครับมื้อนี้ มื้ออื่นนะครับมีติดอยู่อูอีกคันหนึ่งนะครับเด้อคันหนึ่งเป็นสามสิบสี่แรง ติดเสร็จก็สิขึ้นของไปจังหวัดนครสวรรค์กับเพชรเพชรบูรณ์นะครับไผ่สาลีกับ ไอ้วิเชียรบุรีไปหากินย่างไก่นะครับวิเชียรบุรีประท่านว่านะครับ นั่นแหละพี่น้องเขาจะเบิ่ง มีอยู่สองคันคันแรกติดอยู่อูแล้วก็ยามมื้อแลงก็สิออกเดินทางไปนครสวรรค์ไผ่สาลี แล้วก็สิเป็นเพชรบูรณ์นะครับผม วิเชียรบุรี นะครับเสร็จจากวิเชียร เสร็จจากวิเชียร ให้ผมแปลนงานก่อนว่าสิไปทางไหนก่อนนะครับ มันสิมีไปทางสระแก้วก็มีไปทางอุบลสิรินธรสามชุดก็มีนะครับ ทางอุบลก็สิมีสิรินธร มีไอ้อิหยังอะ ไอ้น้ำขุ่น โซไอ้แล้วก็อำเภอเดชนะครับทางอุบลนะครับแล้วก็ ทาง ทางอุดรหนองคายก็สิมีฝอไร่ครับถ้าบ่ขาดอยู่คันหนึ่งนะครับเด้อสำหรับหนองคายนะครับสิเต็มสามคันคือจังรอบที่ผมมานะครับถ้าผู้ใดบ่ทันได้นะครับเหลืออยู่คันหนึ่งนะครับเด้อ พวกผมจะขึ้นไปนะครับผู้ใดสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะครับเด้อตามฝนลงนะครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะนะครับก็จะติดตามเบิ่งนะครับเรียบร้อยพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณจักสองทุ่มครึ่งนะครับผม มื้อเช้านะครับผมพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนาะสุดชิดเนาะ พรุ่งนี้นะครับติดยูอูสามสิบสี่แรงนะครับบ้านหนองหยาขาวนะครับอำเภอคง นะครับมื้อนี้เป็นวันที่ห้ากันยายนนะครับ มื้ออื่นวันที่หกนะครับติดยูอู สามสิบสี่แรงนะครับผม นะครับ งานงามๆพี่น้องเด้อนะครับผม สูงนะครับผม โอ้หลังคา นะครับสูงก็หลังคาล่วงหลดแล้วนะครับพี่น้อง หัวเด้อหัวเช่น สูงก็หลังคาล่วงหลดนะพี่น้อง ตัวนี้ ยกเลยยกเลย เอาไฟออกเลยก็ได้ ก็ ถอดไฟออกรถ เราสิลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผมมืดแน่จักหน้อยนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ บ้านหนองแวงกัน หนองแวงหยังก็คือแม่ หนองแวงนางเบ้าว่าซั่นว่านะครับ เอาออกมาโชว์นี่แหละ ไฟไฟตัวตัว มืดเด้อพี่น้องเด้อ ไปใส่ลงหกล้อกันเลย อีกสุดเลยสุดเลย นะครับสายไฟนะครับ พูดแล้วครับผม สูงแห้งนะครับ สามารถยืดได้นะครับผมหดได้คอนะครับออกมาพี่ไปที่นี่ สำนี่ก็เลยพอแห้งแล้วนะครับ เป็นคันที่สามของหมู่บ้านนะครับผมคันแรกน่าจะติดได้ประมาณจากสองปีกว่าหรือสามปีแล้วนะครับเป็นสี่สิบเจ็ดแรงคันที่สองห้าสิบแรงสีน้ำเงินคันที่สามสามสิบหกแรงสีน้ำเงินนะครับก็บอก สีน้ำเงินนะครับ ยกสูงนะพี่น้อง ยางมันอ่อนครับติดแล้วมันอ่อนต้องไปสูบไหม ครับ ครับแมน ตัวนี้แยกระบบก็บอก control ไม่เบิดนะครับผม นะครับ เพื่อนเอานี่ นะครับไปดันนะครับผม มีให้เบิ้งทุกมือพี่น้อง เครื่องยกบ้านเฮาสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับมีให้เบิ้งทุกมือนะครับ สำหรับอู่เฮานะครับ ติดอยู่แทบทุกมือนะครับ ปีละหลายร้อยเครื่องพี่น้อง กลัวที่วนนะครับไปครบทุกหมู่บ้านแล้วก็วนไปซ้ำๆอีกพี่น้องเด้อติดอยู่จังซี่แหละครับผมพี่น้อง แล้วก็ช่วงนี้งานก็รู้สึกว่าหนาแฮงพี่น้องต้องสั่งจองกันเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดพอมีทุนหรือว่าผู้ใดคิดว่าสิถอนมันมื้ออื่นมื้อฮื้อจังซี่นะครับ หรือว่าผู้ใดสิถอนมันเดือนหน้าจังซี่นะครับพี่น้องก็สามารถสั่งจองลงคิวกันไปได้เลยนะครับเบอร์โทรก็มีนะครับศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึงก็ศูนย์เก้าแปดไอ้ศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดแปดสามสองหกแปดนะครับ นะครับ โอเคพี่น้องเราจะไปติดตามอยู่อูนะครับเด้ออื่นนะครับ